ทุกระดับนะที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็คุณครู ที่มาเข้ารับการ เพิ่มเติมความรู้นะผมก็เรียกว่ามาอบรมนะ เพิ่มเติมความรู้ผมดูแล้วมีแต่ ทั้งนั้นเลยอยู่นี่นะระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยเรื่องบาลีเนี่ย นะแล้วก็เจริญพรท่านผอ.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แล้วก็คุณครูฝ่าย คฤหัสถ์ทุกท่านนะ ก็วันนี้ผมมาช้านิดหนึ่งนะสืบเนื่องจากว่ามันมีศาสนกิจ หลายอย่าง ศาสนกิจอย่างหนึ่งก็บังเอิญว่าที่ร้อยเอ็ดวันนี้นะ ทางผู้ว่าราชการ จังหวัดร้อยเอ็ดนะ ได้นิมนต์ เจ้าจังหวัด ทั้งสองคณะแล้วก็เจ้าหน้าที่ ของคณะสงฆ์เรานี่แหละผมบังเอิญเป็นเจ้าจังหวัดก็ให้ไปร่วมด้วย ท่านมีการประชุมที่จะมอบนโยบายเกี่ยวกับเรื่อง ยาเสพติดในวัด มันมีปัญหาในปัจจุบันนี้นะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี้คงจะทราบดีนะว่าแล้วทางรัฐบาลก็ กำลังลง สแกนวัดต่างๆด้วยในร้อยเอ็ดเดี๋ยวนี้นะทางฝ่ายบ้านเมือง ก็มีหลายเรื่องก็เลยจะให้ไปประกาศเป็นนโยบายของคณะ ของจังหวัดร้อยเอ็ด นะ ร่วมกับทางคณะสงฆ์ว่าผู้ที่จะเข้ามาบวชต้องทำอย่างไรบ้างต่อไปนี้เนี่ยจะเข้มงวดกวดขันกันยังไง ร้อยเอ็ดประชุมเดี๋ยวนี้กำลังประชุมอยู่ที่นี่ผมมาออกมาก่อนเพราะว่ามีเจ้าจังหวัดแล้วก็เลขาอยู่ตรงนั้นด้วย นะออกจากนั้นผมก็บังเอิญมาที่ร้อยเอ็ดวันนี้นะ สำนักพุทธร้อยเอ็ดก็จัดประชุมเรื่องที่จะออกประเมินท่านผอ. นั่นแหละประกาศของสำนักพุทธเรานั่นแหละที่ได้งบประมาณมานั่นแหละ <laughs> ก็หาวิธีที่จะใช้งบประมาณร่วมกัน ความหมายไม่ใช่อย่างอื่นหรอกนะ ก็บังเอิญว่าก็ได้นิมนต์ ผู้บริหารโรงเรียนในจังหวัดร้อยเอ็ดทั้ง14 โรง แล้วก็ครู โรงเรียนต่างๆอีกมาร่วมประมาณ50กว่ารูปคนก็มาประชุมที่ วัดผมนะที่สำนักเขตนั่นแหละ นะอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมก็ต้องรีบออกจากศาลากลาง แล้วก็มาที่วัดก็มาเปิดที่ตรงนั้นก็มอบหมายให้สำนักพุทธ กับผู้บริหารโรงเรียนได้พูดคุยกัน พอเสร็จแล้วผมก็โทรมา ถามเจ้าหน้าที่ว่า เปิดเสร็จหรือยังที่ มหาสารคาม บอกว่ากำลังเปิดใครเป็นคนมาเปิดผมนึกว่าประธานใหญ่ท่านมานะ <laughs> ท่านเลขานะ บังเอิญมาบอกว่าหลวงพ่อ อุดรมาเปิดเหมือนกันนะ ก็เลยบอกว่าเอ้าเดี๋ยวจะไปฉันเพลด้วยว่าจะว่าฉันเพลนะไม่ได้มาพูดนะเนี่ย <laughs> พูดตรงๆเลยนะอันนี้ก็ดีอกดีใจว่ามาเห็นท่านทั้งหลายมาเต็มห้องเลยเนี่ยนะอันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะท่านผอ.นะ ไม่เคยมีว่าเราได้มาประชุมที่โรงแรมอย่างนี้เมื่อก่อนครูสอนบาลีต้องประชุมที่ไหนท่านรู้ไหม เมื่อก่อนนะยังไม่มีพรบนะ ยังไม่ได้เป็นจสปประชุมที่ไหนครูบาลี ท่านทั้งหลายคงจะได้เคยประชุมหลายครั้งนะ แม้แต่ครูสอนนักธรรมเมื่อก่อนผมเป็นครูสอนประธานครูสอนพระธรรมภาษาแห่งประเทศไทย ท่านทั้งหลายที่เคยเป็นครูสอนธรรมภาษาคงจะรู้ว่าผมนี่คือใครนะ ตั้งแต่ท่านมานพพลไพลินยังอยู่โน่น ที่เป็นคนก่อวอร์ดขึ้นมา ให้มีอะไรต่างๆที่มันมีพระปริเทศมีอะไรต่างๆนะใช่ไหมท่านประธานที่นั่งอยู่นี่นะนี่ผมเป็นประธานครูสอนพระธรรมภาษาแห่งประเทศไทยแล้วก็ต่อสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องพรบที่ท่านผอ.พูดไปนั่นแหละ สู้มาตั้งแต่เป็นผอ.โรงเรียนปี 2534 ผมเป็นผอ.โรงเรียนปริยัติสามัญนะ ผมตั้งธงไว้เลยบอกว่าถ้าตราบใดโรงเรียนนี้ ยังไม่มีพรบมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป ผมพูดไว้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ แล้วก็พยายามขี่ม้าเลียบค่ายโอ้ยไปโน่นไปนี่นะท่านผอ.รู้ดีนะตรงนี้นะหรือท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยนะ ต้องไปโน่นไปนี่ไปประชุมที่รัฐสภาจนขี่คานไปพวกภาษาบ้านเฮา ไปหาสวไปหาผู้นั้นผู้นี้จักเห็นอะไร นี่เพราะฉะนั้น มันก็เป็นโชคดีอยู่ต่อมามันก็เลยอ้าว ถ้าไม่ได้พรบเนี่ยความจริงต้อง เรื่องที่ได้พรบเนี่ยมาท่านต้องขอบคุณใครรู้ป่ะ ขอบคุณ ท่าน ที่ทำงานให้สมเด็จพระเทพนะ ที่ดูแลโรงเรียน ในภาคเหนือ นะกรมวังผู้ใหญ่ผมจำชื่อท่านไม่ได้ชื่อกิตติหรือชื่ออะไรนี่แหละตอนนั้นนะ ไปประชุมที่ วัดบวรที่สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ที่ห้องประชุมนะ มีหลวงพ่อสมเด็จพระวรรณรัตน์จุล ที่ท่านมรณภาพไปแล้วนะ นั่นแหละท่านเป็นประธาน ก็เสนอเรื่องนี้เข้าไปว่า ควรที่จะมีพรบการศึกษาพระธรรมแผนกสามัญศึกษาไหม เสนอเข้าไป แล้วก็หารือในที่ประชุม แล้วทีนี้กรมวังผู้ใหญ่ท่านไปทำงานให้สมเด็จพระเทพใช่ไหมท่านไปทางภาคเหนือท่านรู้ว่าเพราะว่าครูนี่ยื่นฎีกาเรื่องสถานภาพของครูนี่เต็มไปหมดเลย ก็เลยถามท่านท่านเลยบอกว่าสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีพรบการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาโดยเฉพาะนะเมื่อก่อนไม่ได้เกี่ยวกับนักธรรมบาลีด้วยนะ บาลีนักธรรมเนี่ยได้เพราะพวกเรานะที่จะพูดนะ ถ้าไม่มีปริยัติสามัญป่านนี้ยังไม่รู้จะเป็นอะไรอยู่ก็ไม่ทราบเลย นะอันนี้เพราะสามัญของเราเนี่ยต่อสู้กันมาพอเสนอเรื่องพอจะได้พรบสามัญ ไปเสนอมหาเถรสมาคมบอกเอ้า ทำไมจะเอาแต่สามัญทำบาลีนักธรรมเราไม่เอาเหลือว่าตายเลยกลับมาใหม่อีกทีเนี่ย นะมาทำกันใหม่นะจำได้ไหมท่าน ประธาน เขต 7ท่านเพิ่งมาทีหลังแล้วนี่นะเมื่อก่อนเขต 7เมื่อก่อนอยู่วัดศรีนวลนะ นั่นแหละมันถึงได้นั้น ถึงมาถึงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลังพิจารณากันต่อไปว่า สวัสดิการ อะไรต่างๆอยู่ในมาตราที่เท่าไหร่ที่เขาจะต้องให้เรามีนะอัน มาตรา 12นะ ว่าอำนาจหน้าที่ ของ คณะกรรมการการศึกษาวัฒนธรรมน่ะบอร์ดใหญ่มีหน้าที่อะไรบ้างอยู่นั้นมัน18ข้อหรือเท่าไหร่นะพ่อจง กี่ข้อ
มี10กว่าข้อครับตอนนี้12วงเล็บ7ครับ
นั่นแหละนี่แหละเรื่องสวัสดิการมันต้องค่อยเป็นค่อยไปต่อไปเรื่อยๆนะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยให้จสปเราเนี่ยมันนิ่งซะก่อนพูดง่ายๆนะถ้ามันนิ่งเมื่อไหร่แล้วต่อไปมันก็จะไปเรื่อยอย่างที่ท่านผอ.พูดนั่นแหละบอกว่า ข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆที่เราจะได้ต่อไปนะมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ นะผมก็ดีใจถึงแม้ว่าผมจะ70แล้วนะ จะเกษียณแล้วเนี่ย นะ แต่ก็ต่อสู้ไว้เผื่อลูกเผื่อหลานเผื่อ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายที่จะได้มาตรงนี้นะครับผมก็ขอพบกับท่านทั้งหลายเป็นเท่านี้ความในใจอย่าพูดเดี๋ยวจะได้ฉันเพลแล้วนะ ลูกน้องผมเดินมาแล้วบอกเราพอแล้วบอกกัน <laughs> เป็นอย่างนั้นก็ขอบคุณท่าน ผู้บริหารระดับสูงแล้วก็ที่มาตรงนี้แล้วก็ท่านผอ.ด้วยแล้วก็เจริญพรทุก คุณครูทุกท่านทุกคนด้วยตรงนี้ครับขอบคุณครับขอเจริญพร
ครับเดี๋ยวพระเดชพระคุณทำผิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับที่ได้ มาปรารภแนวทางความเป็นไปเป็นมาของการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนก สามัญของเรานะครับถึงพรบ นะครับอาจารย์ครับตอนนี้ก็ถึงเวลา ที่จะรับฉันภัตตาหารเพลนะครับ ในภาคบ่ายเราจะพบกันเวลา 13 นาฬิกานะครับโดย เป็นการ ทำหลักสูตรแล้วก็ทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับโดยท่านพระมหาสุภชัย สุยาโนนะครับ เวลาบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากฉันภัตตาหารเพลแล้วนะครับพักผ่อนอิริยาบถพอสมควรแล้วก็นิมนต์ทุกรูปนะครับประมาณ 12:50 น.ให้พร้อมกันที่ห้องประชุมแห่งนี้นะครับ ในภาคเช้านี้ก็คงจะต้อง แยกย้ายฉันภัตตาหารนะครับก็เจริญพรขอบคุณท่านผอ.พสจ.มหาสารคามปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วก็นักวิชาการศาสนาที่ติดตามท่านผอ.มาด้วยนะครับที่ได้ร่วมมาเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา
ที่เราได้มางานเนี่ย บ่พ้อกันเด้อ
ในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมอบรมทั้งหมดนะครับทั้งพระคุณเจ้าทั้ง
ไปเยี่ยม
ฆราวาสนะครับส่วนห้องอาหารฉันอาหารของเราเนี่ยจะอยู่ออกจากห้องประชุมไปแล้วก็เดินตรง
เยี่ยมจังไดเยี่ยมเห็นกันบ่ได้ไหม บังคับงามแท้นี่ไหม
ไปฝั่งนู้นนะครับห้องฉันน้ำปานะเมื่อคืนนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราก็จะได้